นี่ครับด้านหน้านี้จะเจอรถด้วยครับรถแทรกเตอร์ นะครับแล้วก็เจอศพ คนหรือ AI ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมออกตรงนี้ไงครับผมแล้วก็พอเข้าเกมมาเนี่ยก็เจอเลย นะครับ มัน <laughs> อาจจะเป็นกับดักก็เป็นได้โอ้ย นี่ขนาดปรับภาพกากๆแล้วเนี่ยยังกระตุก โอ้ย ผมว่าน่าจะ AI ครับ นอนตายเกินกลานเลย เดี๋ยว เจอใครอะ ยิงตายไปซะแล้ว ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคนนะเนี่ย <laughs> คือเอ็งวิ่งตรงหน้าเลยเหรอ เดี๋ยวไปแอบก่อน คือปกติผมอยากปรับแบบ semi มากกว่านะไอ้ลูกกระสุนปืนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิปรับแบบ full auto มากกว่านี่ไง auto กด F โอเคเข้าใจแล้ว มันต้องมีคนมา test ก่อนหนึ่งคน ขอโทษนะเห็นนายวิ่งมา มันใช่ AI หรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยปืนลั่น พอดีจะ
เออยิงผมทำไมอะครับผมมันไม่ได้ทำอะไรให้เลย
เอ่อ
ฮัลโหลครับผม
ขอโทษครับขอโทษพอดีผมตกใจไปหน่อยงั้นคุณมาเอาของคืนไปเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้คนที่ผมยิงไปหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินไหมครับ
อะไร อะไรนะครับ
คนที่ผมยิงเนี่ยได้ยินหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะไม่ใกล้หน่อยไม่ได้ยิน
ได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ขอโทษครับพอดีผมตกใจไปหน่อยงั้นคุณมาเอาของคืนเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดี <laughs> ผมนึกว่าเป็น AI ครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าผมเห็นศพมันเกลื่อนกลาดเลยอะแล้วก็เห็นคุณเดินมาพอดีเลย ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับผมครับผม
ขอโทษนะครับที่ว่ายิงไปเมื่อตะกี้เนี่ย คือผมนึกว่าเป็น AI อะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับผม งั้นผมไปนะครับ
ครับผม
เราจะเดินทางไปต่อนะครับในรถตู้ว่านี่ ไปนะครับ แมน อุ้ย <laughs> อุ้ยขับยากจุงเบย โหลมีอะไรครับ
ไปส่งผม safe ส่งผม safe zone หน่อยได้ไหมครับผม
safe zone นะครับอ๋องั
รถผมติด
้นคุณขับไปเลยจะดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมสอนไปเองครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับยังไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก
อ๋อครับผม ครับผม
โอเคครับผม เออ นะครับขอพักใจก่อน
นายต้องระวังพวกที่แม่แบบชอบดักยิงคนด้วยครับผม
อ๋อ เนี่ยครับ มาอยู่ในกลุ่มเกียนซะแล้วตอนนี้เกียนจีจี
AI มาไม่มีปืนยิงมันทำไงวะเนะ
มา มันรถมันนั่งได้กี่คนวะเนี่ย
คงต้องมีส่วนหนึ่งปั่นจักรยานไปแล้วแหละ
นั่งได้สองคนเอง เอาผมไปรับ ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
มีจักรยานแล้วเปล่าน่ะ
มีครับมีถึง3 คันเลย
เออขับจักรยานไปดีกว่า
ใช่ครับ
รถผมช้า
แถมได้ออกกำลังกายด้วย
มันนั่งได้นี่คน
อ๋อผมขับให้ก็ได้
คุณโจ๊กขับดีคุณโจ๊ก
เหมียวขี้เกียจขับ
อ่ะอีกคน
อ่ะ
มันมา
น่ะขึ้นรถ
คนชื่อเราก็เลยสโนปี้
อ่าครับผมคือรถเลยโอ้ผมอยากปั่นแน่
ผมไม่อยากฟันครับ
อย่างนั้นปัดไปทั้งคู่เลยครับ
<laughs> เอองั้นผมปั่นดีกว่า ชอบปั่นนะครับ
ไปที่ไหนนะครับเดอะคิง
ไปสนามบินบนสนามบินบน
ไป airfield เลยเหรอ
ไปขายรถนั่นอะรถกระบะติดปืน
อ๋อ มัน
จะไปดูแคชเกียร์อะไรพวกเนี้ย มีเกียร์แคชอะที่ว่าเป็นวงเขียวๆอะ
นุ่นก็ยิงจัง <laughs> ไม่เสียว
อ๋อ AI เหมือนกันน่ะ
นี่คุณจะปั่นแข่งกับผมครับเนี่ย
เราคือหน่วยซิล
เดี๋ยวผมไปก่อนนะผมแข่ง้ฮะเสร็จผมจะโกยแล้วครับผม
ขางๆเนี่ย
มาครับแข่งครับ
มาเนี่ยมูคอนองอีกแล้วอ่ะดูดิใครไม่รู้ขับฮอมันระเบิดอ่ะดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมใช้ยาเสือหมอบอยู่แล้ว
เขียวหมอก
มาแล้วมาแล้ว
เดอะคิงเนี่ยรถอะไรอ่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้โหเครื่องบินอะไรวะน่ะ
อืม
เครื่องบินอะไรวะน่ะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเจอรถเลย
เฮ้ยมันของ drop เว้ยมันของ drop น่ะ
เหรอ
ใช่บอกว่าวะไม่รู้อ่ะลองไปดูป่ะ
ไปดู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  เครื่องบินไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เผื่อมันของตกใช่ไม่เคยเห็นบินอะไรไม่รู้
เจอรู้กัน
เดี๋ยวระวัง AI ยิงเข้ามาเลย
นุยนุยนุย
แอร์ของดอกจริงๆอ๋อแบบเนี้ยเอ้ยเนี่ยของดอกไงจอดจอด
เฮ้ยฮอตก
ใช่ใช่เหรอ
โบ๊ทจอด เออเออจอดโบ๊ท
ของ drop ไปป่ะไป
ฮอตกครับเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนฮอตก
ผมจอดนะ
ปัน
เฮ้ยเสือหมอบ
เสือหมอบเป็นไงแซงแล้ว
โอ้โห โอ้ปืนลูกเก้า
โอ้โหชักจะอยากไปอยู่นะจุดๆ
ลูกเก้าเลยเหรอ
ปืน DLC อ่ะ
นั้นด้วย
วิทเหรอ
ใช่
ฮัลโหลคุณ
เอาไปขายผมใช้ไม่ได้
ไป
ครับ
ใช้เป็นอะไรวะนะมาใช้มาเอาปืนนี้เลยปืนนี้แรงแรงแรงกว่า
คุณไปใช้ไหม
อืม
ลูกเก้าอ่ะ
โอ้โห ปืน DLC เนี่ย
น่าจะใช่
น่าใช่
ถ้าไม่ติดว่าไม่มี DLC นะหยิบใส่กระเป๋าใส่ตัวไว้ละ
ใช้ได้เหรอ
บอกเลยครับ <laughs> เก็บไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
นั่นไงว่าละ
มันเป็นปืน DLC ครับเก็บแล้วมันบอกต้องซื้อโอ้หัวขวดจริง
งั้นเอาไปขายแล้วกัน
ๆครับผม ไปดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมกำลัง สวมเนียนเป็นกอหญ้าอยู่นะครับ <laughs> กำลังส่อง AI อยู่เลยครับ ส่อง AI หรือไม่ก็คนนะครับ ผมเจอโพสต์หนึ่งนะครับในเม้นจากพาร์ทเทเรลเนี่ยนะฮะ มันยังไงกันแน่ เจอเม้นละกันนะครับเจอเม้นเฮ้ย อ๋อผีเสื้อบินนึกว่าคนครับ ผมนึกว่า AI ผมเจอเม้นนึงก็ถามนะว่า AI คืออะไรครับ AI คือปัญญาประดิษฐ์ครับปัญญาประดิษฐ์คืออะไรครับ คือ ตัวละครเป็นผู้เล่นในเกมที่มันไม่ใช่ผู้เล่นจริงครับ เป็นไงครับงงไหมฮะ <laughs> งงไหมครับ เป็นผู้เล่นในเกมแต่ไม่ใช่ผู้เล่นจริง ง่ายๆคือเป็นตัวละครในเกมครับ ประมาณนั้นแหละ โอเคไปดีกว่าครับสวมเนี่ยเป็นกอหญ้าเดี๋ยวมันจะตายเอาเถอะมีฮอบินผ่านนะฮะ เพราะยังไงมันก็ต้องเห็นชัดอยู่ดี ตอนนี้ทีมใหม่ผมเนี่ยเขาติดธุระนะครับทั้งหมดเลย ประมาณ 7-8 คนได้นะครับ ส่วนผมก็มาเล่นฆ่าเวลาไปก่อนนะ หาของสะสมไปก่อน ของจากไหนนะครับจาก AI นี่แหละ นะครับแล้วไม่ก็จากคนจริงตอนนี้มีคนเล่นอยู่13คนนะครับซึ่งพอตกมืดค่ำเนี่ยนะครับประมาณช่วงเวลาค่ำประมาณบ่ายๆค่ำๆนี่นะครับ อย่างนั้นแหละมันก็จะมีคนเล่นอยู่ที่ประมาณ 30-40 คนเลยนะครับแล้วก็บางวันก็เต็มเซิร์ฟเลย นะครับซึ่งมันจะ <laughs> epic มากครับยิงกันเมามัน ถึงกับไม่รู้เลยว่าอันไหนคนอันไหน AI นะครับ15 คนเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ ผมนี่เสียวสยองเหลือเกิน โอ้ยตอนนี้ที่บ้านฟ้าร้องครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าบ้านเราจะอากาศหนาวขึ้นแล้ว นะครับอุ้ยตรงนี้สวนเป็นกอหญ้าไม่ค่อยเนียนเลยเว้ย หญ้ามันสีเขียวเข้มหมดแล้วครับอันนี้สีเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวเหี่ยวอันนี้เหี่ยวเฉาแล้ว จะไปสวมเนียนตรงไหนดีครับเนี่ย และในป่าอย่างนี้จะมี AI ลาดตระเวนเหรอไม่น่าจะมีแฮะ อย่างนี้มันต้องไปลึกๆหน่อยครับ โอ้แต่ผมไม่อยากออกจากบ้านมา ลึกเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> จำทางกลับบ้านไม่ได้ เฮฮาแน่นอนนะครับแล้วก็อยู่กลางป่าคนเดียว ท่ามกลาง AI ด้วย นะครับ ซึ่ง AI นี่บอกเลยโหดสัตว์รัสเซีย เจอทีนี่รับรองครับมันต้องมีตายครับไม่ว่าเป็นผมหรือว่าเป็น AI นะครับ ตอนนี้เสียงอาจจะเอื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยครับยังไม่ <laughs> เล่นมาแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค วิ่งไปเรื่อยๆกันไม่ใช่วิ่งหนีย่องไปเรื่อยๆครับ AI ถึงมันจะยิงแม่นถึงมันจะฉลาดยังไงเนี่ยมันก็ยังดีกว่าเจอคนเล่นจริงไงครับ เราจะสามารถสวมเนียนไปกับพื้นหญ้าได้ เราจะทำตัวให้กลายเป็นกอหญ้าที่ไร้ชีวิตนะครับ เฮ้ยหญ้าก็มีชีวิตนี่หว่า เกมมันไม่หายใจเฮ้ยธงไข่อะ มีปักธงแสดงว่ามีคนคิดจะมาสร้างบ้านครับ อย่างนี้มันน่าดักจริงๆหมอบสิเฮ้ย โอ้โห ผมว่าตรงนี้มันต้องมีคนแน่ๆเลย มีคนคิดจะมาสร้างบ้านตรงนี้ ตรงนี้มันมีธงด้วยครับ อย่างนี้ต้องยึดอำนาจครับ ยึดอำนาจ มองไม่เห็นคนเลยเว้ย เราทำตัวเนียนไปก่อนนะครับตอนนี้ลอง สืบเสาะหาสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ ไม่ใช่มันมาตุยหลังนะจ๊ะ โอ้โห19คนแล้วตอนนี้จะเยอะไปไหนวะ ตอนนี้ผมใช้ปืนที่เสียงดังที่สุดนะครับ ก็คือ M107 นะครับ ใช่ป่ะ เช็คหน่อยสิ แถมกิลลี่สูตรยังเป็นมอดอีกต่างหากแม่งดูดิครับขึ้นมาบอกซื้อหน่อยซื้อหน่อยอยู่ได้ โอ้มันน่ารำคาญนะครับ หมอบสิเฮ้ยจะลุกทำไมเนี่ย คือมันชอบลุกเองตลอดเลยเนี่ย ไหนวะ ตรงนี้มีธงหรือว่ามันปักเอาไว้แต่ว่ามันยังไม่คิดจะสร้างบ้านหรือเปล่า หรือมันไปหาของอยู่ หรืออะไรยังไง ปัญหาคือ มันมีกันกี่คนนี่แหละนะครับถ้ามันมีกันเยอะนี่เราคงต้องถอนทัพ คนเดียวไม่ไหวครับ งั้นต้องขยับไปใกล้เธอ ขยับไปหน่อยครับ ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ยฮะ ต้องเดินเดินเวียนเวียนดูนะครับ เจอสิ่งไหนเคลื่อนไหวนี่เราต้องหมอบเลย นะครับแม่งทำให้เนียนเป็นทหารที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนหมอบให้หมดครับเจอก็ตายหมอบหมอบปัญญาอ่อนแล้วอย่างนี้ มีคนไหมวะ ตอนนี้ผมปรับให้พื้นหญ้ามันกากลงนะครับเลยทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่กล้าปรับตามสุดนะครับเดี๋ยวภาพมันจะกากเกินเล่นไม่มัน ผมยอมโดนยิงตายดีกว่าเล่นไม่มันนะครับ <laughs> บอกเลย คืออยากภาพสวยครับแต่ก็ต้องเล่นมันด้วย ก็คือกลางๆนี่แหละกำลังดี โอ้19 คน มันคงไม่เจอหรอกเนอะกลับบ้านดีกว่า เสียเว้ย เกิดใหม่แล้วครับเมื่อกี้อัดไม่ทันนะครับ NPC สอย เอาสไนยิงไปรัวๆเลยไม่ตายครับมันจะโดนได้ไงเนอะสไน เอออย่าลงบนหลังคา อย่าลงบนหลังคาโอเค ไอ้นี่เราลงในโซนเขตแดกอาจจะ โทษทีลงแรงไปหน่อย เฮ้ยนู่นไง AI เฮ้ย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 เองแน่ๆที่ฆ่าตู อยู่ไหนแล้ววะ ไหนวะ ไปไหนแล้ว นู่นนู่นนู่น อุ้ย อุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ย มึงไม่มึงไม่กระสุนหมดหมึกแล้ว เอ้ย อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย คุณบอส บอส ยิงผมทำไมผมนึกว่า AI ผมตายตรงนี้แหละโดน AI ยิง บาย